หัวโผล่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะงานเฮงเติบแล้วพี่น้อง ตอนเฮามาตอนเช้ายังแบบยังตึงอยู่เนาะสาวแต๋วเนาะ
เลย
ยังตึงแล้วก็เว้ายากพี่น้องแต่ตอนนี้ก็คือแบบบ่ค่อยเจ็บปานใดแล้วพี่น้องเพราะว่า ตัวที่ว่ามันหมหมน้องนะคือแบบมันมันเริ่ม ออกมาลายแล้วพี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาก็มาพบกับช่องเฮาคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่ เพื่อนน้องน้ำพลคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามามื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางเพื่อนน้องน้ำพล ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ใส่ผ้ากระจาด เรียบร้อยพี่น้องมื้อนี้เนาะ โอ้ทางน้องเพิ่นเฮ็ดหยัง ลูกคั่วอยู่พี่น้องเอ้ยปัดกวดอยู่เนาะ หลังจากที่ใส่ผ้าแล้วเนาะสบายดีน้องนภพล โดย อ่ะหนีบไม้นี่เด้อเนาะอ่ะ โอ้คักแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
งามเลยพี่น้องบัดนี้ อันนี้คือแบบจงเมี่ยนเนาะนี่เนาะ
จงเวียนแบบให้มีลมเข้าแน่
อืมให้มีลมเข่าเนี่ยเนาะพี่น้อง
โดย
เพราะว่าถ้าเฮาปิดเบิดนี่ย่านมันฮ้อนเนาะ
โดย
เออ แต่กี้แต่ก่อนมันก็เป็นแบบนี้เลยบ่น้องหรือว่าแบบเฮาบ่ได้ใส่ผ้ากระจาดแบบนี้แต่ว่ามันเป็นโล่งๆเลยบ่ แต่ช่วงแต่กี้แต่ก่อนนะแม่
ก็ เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้แต่ว่าตอนนั้นมัน แบบ
โดย
ลมแบบอันพ่นเข้ามาตลอดแล้วเพิ่นก็สิปิด
มันสาดเข้าก็เลยปิดเมียนเนาะ
โดย โดย
เออ มันเป็นซองป่องเนาะพ่นเนาะ
มีสามเด้
มีมีสามบ่
มีปองนี้มันนี่มีมองนี้มองนี้โดย
มีหม่องนี้หม่องนี้แล้วหม่องหันเนาะ เออ เพราะว่าคนตะกี้เนาะพี่น้องเพิ่นสิมักแบบว่าอันเป็นเกยซะว่าง่ายๆเนาะ
โดย
ก็คือแบบเพิ่นสิเอาโล่งเลยเพิ่นสิบ่ปิดเนาะ
โดย
เพราะว่า เอ่อหน้าพ้นพี่น้องเอ้ยมัน มันกระสาดเขาบัดนี้เนาะก็เลยปิดเมียนบัดนี้
โดย โดย
เอ่อปิดเมียนแล้วก็พอดี มันมันขาดมันยังบัดอ่าทีมงานซุมเฮาเข้ามาเนาะเห็น อ่ามันกระปูกองปองอยู่เนาะผู้ใหญ่ใจบุญมันก็เลยอันให้เปลี่ยนให้เนาะพ่อเนาะ
โดย
อ่าอันนี้คือแบบเพิ่นโจงเมียนข้างเดียวบัดนี้เนาะพี่น้อง
โดย
โอ้บัดนี้ก็หาแนวมาปิดเมียนนี่เนาะพ่อเนาะ
โดย
โอ้คักแล้วคักแล้วเนาะ อ้าบ่าวทองใสจ้าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เทิงพุ่นเนาะ อ่าเนาะพี่น้อง บ่าวทองใสเฮ็ดอันนี้กับบ่าวไล
โดย
แล้วก็บ่าวเชียงเนาะเพิ่นพากันจับเนาะพี่น้อง
โดย
โดยเนาะเตียงนี่ก็จักหน่อยนี่ห้ามเข้าไปเมียนแล้วนี่เนาะ
โดย
อืม ทำความสะอาดพี่น้อง โอ้โหบ่ได้มีข้าวอยู่หั่นเนาะเหล้าข้าวก็ได้พี่น้อง
บ่มี โดย
ช่วงนั้นเจ้าก็ เห็นแล้วบ่เจ้ามาอยู่นั่นนี่นะ เหล้าอันนี้นะอยู่ในในนี่
บ่สิปลุกตอนนี้รู้จักความแล้วแต่เพิ่นปลุกแล้ว
อ๋อเจ้ารู้จักความแล้วเนาะตอนเพิ่นปลุกเหล้าหั่นเนาะ
ก็เห็นอยู่ โดย
เออ ตะกี้มันมันมีอัน หลังคามันเนาะเหล้าแม่นบ่ หรือว่าจังใดน้องหรือว่าบ่มีบ่
ก็บ่มีหลังคาเอาเข้ามาอยู่ในเพราะว่าถ้าสิปลุกแบบนี้มันสิบ่มีเงินซื้อสังกะสีใส่เพิ่นเลยเอาเข้าอยู่ตาราง
อ๋อ ตะกี้แต่ก่อนสมมุติว่ามีเงินเพิ่นก็สิปลูกแบบนั้น
โดย
แต่ว่านี่เพิ่นบ่มีเงินเพิ่นก็เลยปลูกแล้วก็เลยแบบเอาเฮือนกวมเลย
โดย
อ๋อประหยัดงบไปอีก
โดย
โอ้ พี่น้องเนาะ คนตะกี้หัวคิดดีนี่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบ่บ่ต้องเสียเงินหลายเทื่อแล้วอะเนาะ
โดย
เออเอา อ่าเหล้าเข้าไว้อยู่ในในเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย ตะกี้นี่ก็คือเมียนข้าวอยู่นี่เนาะ
โดย
อืม โอ้เฮาก็ เฮาก็สิมาถ่ายจริงๆจังๆอันแบบว่าเหล้าพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิเห็นพี่น้อง ครั้งแรกเลยที่ว่าสิเห็นเหล้าอยู่ในเฮือนกองตารางพี่น้อง
โดย
บ่ได้มีหยังติอยู่ในในอะ
บ่มี
เออ <laughs> เรียกว่ามีแนวเก็บเมียนเนาะ
มีกระโปงกระป๋องอิหยังแต่อิหยังบ่มี
มีกระโปงกระป๋องของเก่ายังเก็บเมียนแล้วเนาะ
โดย ของเก่าเก็บไว้อยู่นี่
อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เป็นพวกอันไม้เนาะที่ว่าเพิ่นซับเพิ่นเอาเฮ็ดอันน่ะผ้าพี่น้องผ้ากระจาดที่ว่าเพิ่นแอมเมียนแล้วเนาะ
โดย โดย
น้องนพลฮู้ฮู้ความแล้วตอนนั้นเนาะเอ
โดย
อ
ทันเห็นอยู่แล้วทันเห็นอยู่
โดยโดยท่านเห็นอยู่เนาะ
โดย
กับ หลายกว่าอายุเจ้าอยู่เนาะคิดว่าเนาะ
โดย
ประมาณสาวปลายปีอยู่แล้วเนาะ
โดย
สาว สามสิบผมจักพี่น้องเลยเนาะคิดว่า เพราะว่า น้องนพลเกิดมาเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้วหั่นนะ
โดย
เนาะ เออมันเหลืออันจักอันผักกระจาดเฮา
เหลืออยู่
สองแผ่นบ่ น่าสิสองแผ่นเนาะ
แม่น
โอ
สอง้แผ่น
เอาไว้เฮ็ดอ่าแนวอื่นอีกบัดนี้เนาะน้อง
โดย
อืม อ่าพี่น้องโอ้ทาง ใช่เบาไลเพิ่น เบาเบาเบาไลอีกเลยพี่น้องโอ้ยลงปากตลอดเบา
ทองใส
ทองใสพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่าเบิ่งอันนะหอบๆก่อนเนาะ เมื่อวานนี่ทางนี้เนาะเนาะพลเนาะเมื่อวานนี่ใส่ทางนี้
โดย โดย
กับทางหลังนี่พี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นพากันจีกออกควกเมื่อวานนี่ เพิ่นตัดใส่พี่น้องแนบใส่บัดนี้บ่มีย้านฝนบัดนี้เนาะ
โดย
เวลาฝนสาดหรือว่าลมมาก็บ่สามารถแบบเข้าได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้มีแต่ร้อนอย่างเดียวบัดนี้ <laughs> เออถ้า
เข้าได้ โดย ถ้าช่วงหนาวก็บ่ร้อนดอก
ถ้าช่วงหนาวก็โอเคเลยเนาะเพราะว่าอ่ามัน
โดย มันดน
สิเริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยมันบ่ร้อนดอกเนาะ
โดย โดย
เออหน้าหนาวนี่สมควรปิดเมี้ยนพี่น้องเอ้ย
โดย
สมมุติว่าวิทย์หน้าหนาวเดือนสี่เดือนห้านี่พอจะเปิดออกไปแล้วนะพ่อเนาะ
โดย
อ่าฝั่งนี้บ่ได้เปลี่ยนพี่น้องเพราะว่ามันยังดีเนาะ
โดย
ก็เว้ากันอยู่กับบ่าวเชียงอันว่ามันยังดีเนาะฝั่งนี้มันยังดีพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เลยบ่ได้เปลี่ยนออกเนาะปะไว้พี่น้องเอ้ยอ่าก็สิประมาณนี้เนาะต้นมะพร้าวต้นนี้ก็อีกบ่โดนก็ได้กินหมากนี่เนาะ
โดย
ฮะพี่น้องจักปีเลยเด้นี่เนาะ
ก็ได้แล้วสิบ
อืม
ได้แล้วสิบปี
ต้นนี้ได้เพื่อจะได้กินหมากเนาะต้นมะพร้าวนี่เนาะพี่น้อง
โดย โดย
ปลูกกาดนพี่น้องเอ้ยใช้เวลาเนาะมันบ่คือมะพร้าวน้ำหอมต้นมะพร้าวเตี้ยๆเนาะ
โดย
เออดินเพิ่นนี่งามได้พี่น้องเอ้ยสมมุติว่าปลูกพังค่อยคิดว่า งามแน่นอนเพราะว่าเบิ่งใบไม้ใบตอกแบบเขียวเลยเนาะอันบ่อนได้ที่ว่าน้องพลสิอันเฮ็ดทั่วดีรอบัดนี้คือแถวนี้ก็สามารถเฮ็ดได้เนาะน้องเนาะ
โดยถ้าเฮ็ดได้อยู่แต่ว่า
สมมุติว่าสิเฮ็ดนี่ ต้นมะขามมันอยู่ห่มมันอยู่ห่มมันจะว่ามันสิบ่งามบ่จักเขาว่า
สิ โดย ก็จะเอาอยู่พังครั้งนั้น
ต้องเอาฝั่งนั่นเนาะ
โดย
เอาฝั่งนั่นเลยเนาะอ่าอันนี้เด้แสน้องเรื่องเทอิหยังนี่บ่อนนี่กะว่าสิเทอยู่บ่
ก็
ส
เดี๋ยวพังเบิ่งก็สิเทอยู่เพราะว่าต้อง
ส สมมุติว่ามีงบมีหยังมาเนาะ
โดยกันเปื้อน
มันเตเทกันเปื้อนคือของสาวแต๋วหั้นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่ามันมันมันก็สิสะดวกสบายพี่น้องเวลาเราซักผ้าซักหยังเนาะ
โดย
มันสิขี้ดินก็สิบ่ติดหั้นนะ
โดย
อ่าเทกว้างๆแหน่อันเม็ดเอ่อสองคูณสองก็ได้เนาะสองเมตรสองอ่าเอ่อเอาแบบสองเมตรเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสี่คูณสี่ซะว่าง่ายๆหรือว่าสองคูณสองโอ้สี่คูณสี่กว้างไปเนาะ
โดย
มันสี่เมตรโอ้ใส่งบหลายพี่น้องเอ้ยอ่าสองคูณสองหั้นดีแหละเนาะน้องฝนเนาะ
โดย
เออเอาซ้ำของสาวแต๋วหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเออนี่เด้น้ำพี่น้องอืมใส่แล้วมานอนเลยเนาะซิมแล้วบ่
จิ้มแล้ว
เป็นอะไร
ก็
รสชาติ
รสชาติก็แบบเดียวกับของสาวแต๋วเพิ่นแบบออกจางๆหน่อยหนึง
บ่บ่ บ่ได้ ออกจางๆบ่ได้เค็มเนาะ
โดย โดย
แสดงว่าอ่าเวลาซักผ้านี่มันก็เป็นฟองอยู่เนาะมันบ่ได้เค็มเนาะ
โดย
คะแนนว่ามันมันเค็มนี่ซักผ้านี่คือแบบอ่ามันบ่อยากเป็นฟองนะพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้คือแบบผ่านเนาะถือว่าโอเคเนาะมันก็บ่ได้เค็มพี่น้องคันว่าน้ำเค็มนี่ อาบนี่ก็บ่เป็นฟองเวลาเฮาสุสบู่เนาะ
โดย
มันก็สิเหนียวก็โตพี่น้องเอ้ย แต่ว่า บ้านเพิ่นนี่คือสิบ่มีดอกน้ำเค็มเนาะ
โดย
เอ่อแต่ละบ่อนนี่ก็คือ ก็คือสิคือกันนั่นแหละเนาะ
โดยแบบมีแต่จาง
มีแต่จางๆแต่ ในวัดนี่ก็เป็นแบบใดเพิ่นเจาะเฮ็ดแบบใดน้องแบบใดแบบนี้บ่เพิ่นใช้ได้แบบนี้เนาะ
ๆโดย ใช้ได้อยู่
เออ ก็คือมือมือเจาะน้ำสางเจ้าก็ไปเอาในวัดนี่เนาะ
โดย
เออพี่น้องเพิ่นไปเอาอยู่หันเนาะ อ่าเนาะพี่น้อง อ่าโตบัดนี้คักแล้วบัดนี้เนาะ ปลากระจาดก็เข้าแล้วเรียบร้อยแล้วเฮือนบัดนี้เนาะ
โดย
ต่อไปก็ รอรุ่นอีกว่าสิเป็นจังใดพี่น้องเนาะ ทาง ครอบครัวของน้องน้ำฝนคนขยันพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้อง หลังจากที่ เอ่อเข้าพาเขายังแล้วก็เก็บกวาดเมียน เนาะไม่เหาะไม่ต่อหอกตามหั่นแหละเนาะน้ำฝนเนาะ
โดย
อ่ะฝนมาพี่ <coughs> ไม่ก็ นั่นเรือบ่หรือว่าจังใดไม่
เพิ่นเอาไว้
ไม่อิหยัง
แนบ
เอาไว้เฮ็ดหยัง
ข้างเทิงที่ว่าเพิ่นจะเอาเพดานมาใส่ อัด
ติด
ติดปิดทวน
ติดทวนอ๋อทวนเทิงครับบ่
โดย โดย
อ๋อฮะเด้เนาะบ่อนมัน มัน ลมไอ้ฝนสาดเข้าเนาะพี่น้องรู้ว่าลมเข้าตัวเทิงตัวนั้นเนาะ
โดย
อ๋อแสดงว่าพระกระจาดนี่ก็ เอาปิดทวนอยู่เทิงหัน
บ่เพิ่นซื้อมาแล้วอันไอ้ที่เพดานน่ะ
อ๋อเพดานซื้อมาแล้วเนาะอันขาวๆอะเนาะ
โดย โดย
อ๋อเพิ่นสิ อ่าเอามาติดฝ้าเนาะพี่น้องเอามาติดอัน
โดย
เอ่อนั่นเลยทวนหมองหันเลยมอง เวลาฝนสาดหยังก็สิบ่เข้าหมองหันเนาะ
โดย
ฝนตก มันก็สาดอยู่ได้หั่นเนาะ
โดยฝนตกก็มันสาดอยู่บ่อนหั้นน่ะ
เออ เปียก
โดย
อืม เอาปิดฝั่งนี้ฝั่งนั่น
โดย
เบิดสองเลยเนาะ อ่ะไม่ทางบ่าวเชียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางผู้ใหญ่ทางบ่าวเชียงเนาะ
โดย
นี่เด้ กองอยู่เนาะ โอ้ข่าวดีมาเรื่อยๆอยู่ซะเนาะ อ่า เดี๋ยวข่าว เรื่องบ้านน้องเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย เรื่องบ้านเรื่อง หลายๆเรื่องเข้ามาเรื่อยๆเนาะทาง อ่าน้อง ผลพี่น้องเอ้ยทางสาวแต๋วก็ มีข่าวดีมาคือกันพี่น้องผม มี เอ่อเสาเนาะทางบาบุญ เสาหัวบ่เนาะผู้ใหญ่ใจบุญทางบาบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ยเห็นบาบุญเพิ่นแก่มาให้สาวแต๋วเนาะพี่น้อง เอ่อก็สิประมาณนี้เนาะเอาเดี๋ยวให้น้องน้ำฝนเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเดี๋ยวไปพูดคุยกับสาวแต๋วก่อนได้ยินข่าวว่า ฝีเพิ่นพี่น้อง คือว่า เริ่มออกแล้วว่าซั่น ตอนเช้าๆคือเห็นแบบ อ่าอันนั้นอยู่กำลังแบบ เริ่มหั้นนะ
โดย
หัวกำลังเริ่มโผล่ออกมาพี่น้อง
โดย
ตอนนี้ อ่าว่าสิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วเนาะพลเนาะ
โดย
เจ้าได้ไปเบิ่งเราอยู่บ่พล
โดยไปอยู่มื้อเช้านี้
เป็นจังได
เพิ่นว่าสิไข้แน่
ใครแน่เนาะ
โดย
อื มอาการเพิ่นไข้แน่พี่น้องแต่ว่า
โดย
ในหมองข้างนี่พี่น้องเอ้ย
มันยังสิ
เออ
หัวมันยังบ่ทันออกคัก
โดย
โดยแต่ว่า
ทรมานเนาะ
โดย
เวลาเป็นผีเป็นหยังเป็นเป็นผัดเป็นหม่องอยู่แถวข้างหั้นนะพี่น้อง
โดย
อ่าเป็นหม่องเฮาปากเฮาเว้าหั้นนะเนาะมันลดอยากอยากยากพี่น้องเอ้ยคันว่าเป็นในแข้งหรือว่าในมือในหยังก็ยังว่า
โดย ไคแน่
อ่าไข้แน่ได้เนาะอันนี้เป็นนำหม่องเฮาเว้าเฮากินข้าวหั้นนะพี่น้องก็เลยปากอยากยากแน่เนาะพ่นเนาะ
โดย โดย
เออเนาะพี่น้องโอ้เนาะเอาจังได๋ก็เป็นกำลังใจให้เนาะทางสาวแต๋วเพิ่นเนาะอ่าให้เพิ่นหายไวๆเนาะกลับมา
โดย
เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยทางน้องน้ำฝนก็มื้อต่อไปแล้วก็นี่แหละพี่น้องก็ลุ้นนำกันว่าน้องเพิ่นสิเฮ็ดหยังต่อไปเนาะเพราะว่าทางเดินเรานี่ก็ค่อนข้างสิกว้างพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็จักมื้อได้แหละเพิ่นสิลงมือเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็ยังเวียกงานแบบอ่าเฮ็ดในเฮือนในชานนั่นแหละพี่น้องเนาะอย่างเช่นนี่ติดเอ่อผักกาดจาดเนาะมื้ออื่นหรือว่ามื้ออื่นบ่อันเพิ่นสิลงมือติดอันอ่าทวนนี่
ต้องรอรอช่างเพิ่นถ้าช่างเพิ่นพร้อมเมื่อใดก็มาติดได้
อ๋อให้ให้ช่างบ่มาติดให้เอ
โดยเพราะว่าเราบ่มีเครื่องครบที่
อเพราะ เพราะว่าเราบ่มีเครื่องมือเนาะ
โดย
เราถ้าเราสิเฮ็ดอันด้วยตัวเองมันผัดย้านมันบ่งามเนาะ
โดย โดยยามมันแบบแตกมันต้องใช้เครื่อง
มัน แม่นแม่นย้านมันแตกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเบาทองอ่าใส่แล้วก็เฮ็ดเครื่องมือเราบ่มีเนาะเฮ็ดบ่ได้อยู่แล้วเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยจังไดก็เนาะอ่าดีใจนำน้องน้ำพลเด้อโดยที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะสุดช่วยเข้ามาน้องเอ้ยก็ดีใจนำสมอายก็ได้เนาะ
โดย โดย
อ่ามีหยังอยากฝากบอกเพิ่นบ่บอกเพิ่นได้เด้อในคลิปอ้ายเด้อโดย
โดย โดย ขอบมกขอบใจหลายๆหมดซุผู้ซุคนที่มาเป็นกำลังใจให้น้องกับน้องมาตลอด จั่งใดก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต และสุขภาพแข็งแรง โดยเฉพาะทางอ้ายเพิ่นนำ
โดยขอบใจหลายๆเด้
ที่มีแนะนำมา ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
อ
เดินทางไปทางใดก็ขอให้เปิดปลอดภัยหมดซุผู้ซุคนเด้ออ้ายเด้อ สาธุ
โดยเจ้าก็คือกันเด้อเนาะให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะเอาบัดนี้ก็สิไปหาทางสาวแต๋วก่อนเด้อน้องน้ำพลโดยขอบใจหลายๆอ่ะเนาะพี่น้องเอ้ยฮ่าโทษสบายดีทางบาบุญนำเด้อโดยอ่ะเบาไลเป็นมือกล้องให้บาบุญเนาะโดยอ่ะสบายดีเบาไลพาเลาะเนาะอ่ะเฮ้ยเบอร์อืมยังนี่ปอน้ำบ่อนอืม
โดย โดย โดย
มึงสิรอบ่
อืมอืม นี่ เอา
รถแต่ตดตาเป็นข้างแล้วบัดนี้น่ะ
<laughs> คุมตาเน่าได้เนาะ เจ็บกว่าเก่าได้เนาะคะแนนแต่ตอนนะ พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเอาคาดมากวดไปแบบนี้ เออคะแนนมีขวดเอ้ยมีคาดนะ
ดูดเลยหมด ดูดไปเลย
นี่ให้บาบุญพันกวดไปเนาะ อืม อ่า อ่ะ
เอาเรียบร้อย
โดย
เนาะไปหา
อ่ะพี่น้องเอ้ย อ๋อเริ่มแป้นแล้วเนาะเมื่อกี้นี่กระซับซอย ทางสาวแต๋วเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางนั้นเนาะ เออ ก็คือ ทำความสะอาดเนาะ อ่าบอน เดิน อ่าทางสาวแต๋วพี่น้องเอ้ยเนาะ บอนนี้ก็สิเป็นเสาเนาะที่ว่าเพิ่นมา กองเวียนให้พี่น้องเอ้ย อาการอ่าเจ็บนี่คือสิไข้นี่แหละเนาะสาวแต๋วเนาะ อ่า เพิ่นเริ่มเฮ็ดเวียกได้หลายแล้วแสดงว่าเพิ่นก็ไข้นี่แหละแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเคียบมาเคียบเห็นผลน่ะลินี่เนาะสาวแต๋ว
เลย
มาเคียบอันเบาจิตนี่โอ้
ดีแตกเลยดิ
ผีแตกเลยเนาะอ๋อพี่น้อง
แตกเลย
จะขี้ท้าไปมือ
อืมย่อนเลยเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง หัวโผล่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะงานเฮงเติบแล้วพี่น้อง ตอนเฮามาตอนเช้ายังแบบยังตึงอยู่เนาะสาวแต๋วเนาะ
เลย
ยังตึงแล้วก็เว้ายากพี่น้องแต่ตอนนี้ก็คือแบบบ่ค่อยเจ็บปานใดแล้วพี่น้องเพราะว่า ตัวที่ว่ามันหมหมน้องนะคือแบบมันมันเริ่ม ออกมาลายแล้วพี่น้อง อ่า ประมาณนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ฮ่าท่า โอ้กองอายุเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ให้กับไฟน่ะมาสิจูดให้มา
สิ สิจูดเลยบ่ โอ้จูดเลยบ่บ่บุญ เด้เดี๋ยวมันมีไฟอยู่เด้ แม่นเดี๋ยวมันก็ไหม้เองมันดอก เนาะ นี่ อ่ะ กาเนาะพี่น้องดีใจนำทางสาวแต๋วเพิ่นเนาะ ที่ว่ามีผู้ใหญ่สุดช่วยเข้ามาเรื่อยๆเนาะเรื่องเฮือนเรื่องชานเพิ่นพี่น้องเอ้ย ทาง บ่าวบุญก็เห็นแก่ละครัวมาอยู่เนาะจักพอหรือบ่พอเนาะละครัวก็ได้ น่าสิยังอยู่เนาะอ่ายังอยู่บ่าวบุญว่าเนาะ อ่าคันว่า มีผู้สมทบเข้ามาก็ อ่ามาได้เนาะละครัว โดย ทางบ่าวบุญนี่มีหยังแหน่เด้เนาะ อ่า
แต่ ทางเฮือนนี่มีแต่อันน่ะอันนี้อะไรนะ
มีอ่าวงกบบ่โอ้พอเลยบ่วงกบนะ
พอเลยละ
อืมโดยอ่าดีหลายดีหลายเนาะ อ่าทางแบบ
มีแต่วงกบแล้วมันมีบานเลย
<laughs> บ้านบ่มีเนาะมันยังขาดบ้านหลังจากที่ได้วงกบแล้วก็ต้องบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ยังมีบ้านอีกได้พี่น้องวงกบแล้วก็ได้เนาะ อ่ะยังขาดหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไฟไฟน่ะมาจุดนะ
จิจูดเลยบ่บ่บุญ
บ่มี
เอากระไฟไปจุดกิน
โอ
เวียว้
เหี่ยวชิ
ฟอหมอ
อ่า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ลุกดอกจะหน่อยนะอ่าเดี๋ยวคนก็ปุ่มมาเลยฮะเด้คนมาเลยคนมาเลยเนาะ
โดย
อ่าโอเคเนาะสาวแตวอ่าก็สิขอโตแล้วเด้อพี่น้องเด้อจังได๋ก็ดีใจนำสาวแตวเนาะเดี๋ยวก็มื้ออื่นนี่อาจสิดีขึ้นกว่าเก่าเนาะให้ช่วงให้เซาไวๆ
โดย
อ่าสิ่งที่เจ็บที่ปวดก็ได้เนาะ
โดย
โดยเนาะ เอาจังได๋ก็อยู่ดีมีแฮงเด้อ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตาม อ่าอาการล่าสุดของสาวแตวเนาะพี่น้องก็คือเริ่ม ใกล้แล้วพี่น้องสิหายแล้วเนาะมามื้ออื่นน่ะสิหายเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อไว้มื้อหน้ามื้อไหนพบกันใหม่เอาสบายด
โดย สบายดี
ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย
ี